บายดูโดยโอ้เป็นตัวนี่เนาะ
บาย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 
<laughs> เออบ๊ายบายเป็นบ่บ๊ายบายดูบ๊ายบาย
บายบาย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาวบ้านป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้เนาะบ่าวยาวก็เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งทางพ่อน้องกระแตหรือว่าไอ้จอยแหละพี่น้องเอ้ย ก็ พ่อ พ่อหมายเลี้ยงลูกน้อยสามคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องตุ๊กน้องติ๊กก็คือสิบ่อยู่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะคือสิไปโรงเรียนบ่ อ่าอยู่แต่ผู้น้อยกับพ่อ โอ้สบายดีอ้าย อืม โอ้ยใช้เอื้อยไปใช้น่ะ
เนี่ยไปโรงเรียน
เอื้อยไปโรงเรียนแล้ว
เนาะ
โอ้ เอาเอาเอานมนี่ ขนมกะเอาไปให้น้องๆอย่ากินหลายเลยขนมหน้าลมเขาซ้ำ <laughs> เออ โอ้ห้องน้ำห้องในเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่
กระทั่งแล้ว
แล้วแล้วเนาะ
เนาะ
อ่าได้ได้สาบได้หยังอยู่บ่
ราศีสามด้วย
โอ้เฮ็ดเองบ่นี่นะ
เฮ็ดกับหมู่ในบ้าน
โอ้ ดีเด้ออ่ะน้องสองคนน่ะไปเข้าโรงเรียนเนาะ
เนาะ
อืม ค่ำผู้ใดเพิ่นมากะ
แม่ครับ
โดย เป็นได้เลี้ยงลูก สะอันคนเดียวบ่
แม่ดูดูดู
เลี้ยงลูกคนเดียวเนาะสามคน อืมหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ หาหยังดีให้ลูกให้เต้ากินแต่ละมื้ออะ
หาไป เครื่องหาจับไม่ข้าม
จับแมงคาม
เดี๋ยว ไม่กลัว
<laughs> กลางคืนคือกลางเว็น
จะเว้นเลย
กลางเว็นแหละไผเอาน้องบัดนี้
ไปไปวันอาทิตย์วันเสาร์นะ
อ๋อเจ้าก็ไปหาวันอาทิตย์วันเสาร์สิบ่
แม่
มื้อใดอัน สองคนนั้นบ่เข้าโรงเรียนเนาะ
แม่
อ๋อ ลำบากหลายแหล้วเนาะมัน ไปไสก็บ่ได้ นอนจักคนซะตอนนี้นะ
สามคน
ผู้อันผู้ชายบ่ได้อยู่บ่
ผู้อยู่เฮือนดอกเพิ่นน่ะ
อ๋อค่ำสินอนหั้นนะว่าง่ายๆเนาะ
แม่ไปเรื่อยๆไป น้ำมู
อืมหม้องใดได้กินก็นอนอยู่หั้น
แม่
อ๋อ ได้อยู่ผู้เดียวอ่าบ่แม่นอยู่ผู้เดียวอยู่กับลูกน้อยสามคนเนาะบัดนี้
โดย
อ่าก็ อ่ะแก้ให้เพิ่นกินโลด <laughs> กินหลายเด้อเป็นหวัดไข้เด้ เป็นหวัดเป็นไอซ้ำร้อนหน้า หน้าลมเข้าแล้ว
แม่
โอ้ลมเข้า อ่าจับแมงคามมาให้ <laughs> ลูกกิน อืมมื้อนี้ได้หยังให้ลูกกินมื้อนี้
ชื่อนั้น ชมหมูบ่ได้ หานเวียด
ฮะ
ชื่อชมหมูในหานเวียดมากิน
ซื้อส้มหมูมื้อนี้
โอ้
อืม โดยโดย ป้อนเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ยพอดีพอดีกระเทินเนาะ <laughs> แต่ละคนก็ กินน้ำแต่ก็แรงง่ายหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้ลูกให้เต้า แซ่บบ่ล่ะ หือ ไปว่าไปอยู่น้ำเอื้อย ไปบ่ ไปบ่สิไปส่ง ไปยืมเอื้อยแต่ เจ้าก็บ่ได้ไปอันเบิ่งไปเยี่ยมไปยามลูกทางพุ่นบ่มีแต่เพิ่นมาบ่
มีแต่เพิ่นมา
อ๋อ หันหลังจากกันแท้ๆอันนี้ อ่า อ้าวอ้าว ไปบ่ไปหาไอ้แต่บ่ ฮะ จำได้อยู่บ่ ฮะ บ่ได้ไปหาไอ้แต่บ่ ไปบ่โหจักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยไปเพิ่นน่ะเนาะ อืม รู้จักอยู่ไปเพิ่นว่า เป็นกินหลายเด้อเจ้าเป็นหวัดเด้อลมเข้าซ้ำ เพิ่นกินนมยังอะน่ะ
นมมันได้แต่ซอยนะ
นมเล็กซอยเนาะ
แม่
อืม ไปให้เอื้อยกินนำแหน่เด้อ ฮะได้ยินบ่ชื่อหยังนะนี่น่ะ
มิก
น้องมิกเนาะ
โดย
จัก ปีปีปีปลายบ่นี่
แม่นปีปลาย
ปีปลายพี่น้อง ชายเพิ่นก็ ยังยังสิได้ทราบนี่อยู่เนาะ อืม ไก่น้อย ไก่น้อยก็มีสามตัว <laughs> อ่า โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ห้องน้ำห้องในแล้วก็เบิ่งกัน กำลัง อ่าเอาเวลาได้สาเฮ็ดนี่นะ ไปสิเอาลูกให้เฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำหรือว่า ปะไว้นี่แล้วก็ บายเฮ็ดนำ
ป้า แม่ป้านั่งเล่นแถวนี้เฮ็ด
อื มปะนั่งเล่นนำเทื่อก็นอนเนาะ
โดยยามนอนก็เฮ็ด
เทื่อนอนก็เราก็ อ่าเฮ็ดไปนำบ่
โดย
ก็
นอนก็เฮ็ด
อดเอา <laughs> สู้ๆ ก็ลำบากหลายกว่าเก่าบ่
ลำบากอยู่
ถ้าช่วงอ่าน้องแต่บ่อยู่นี่
แม่น
คิดว่า ภาระขึ้นหลายบ่
แม่น
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราก็ต้องเอาลูกสามคนพี่น้อง สามคน เด็กน้อยสองคน คือเห็นนะยัง ยังบ่ได้ใหญ่เนาะ ยังพอดี ก็พอเอาน้องได้อยู่เนาะก็พอได้
โดย
พอได้แบบว่าถูๆไถๆอยู่สองคนนั้นก็ได้
โดย
เลี้ยงง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่
บ่ได้ให้ปานใดล่ะวะกลางค่ำกลางคืนก็
บ่บ่สู้ให้ บ่สู้ให้ดอกกลางคืน
อืม ค่ำคืนก็บ่ได้ให้เนาะ
แม่น
สองคนนั้นเด้ซะเลี้ยงง่ายอยู่บ่
สองคนน่ะก็
ดื้ออยู่บ่
ธรรมดาอยู่นะ
ยัง
ดื้อแต่หมอติ๊กอันเลยอยากดื้อ
อืม นึ่งข้าวแต่ละมื้อนี่นึ่ง นึ่งจักถ้วยเบิดอยู่บ่
มื้อถ้วยครึ่ง
มื้อละถ้วยครึ่งโอ้ จักสิสิกินพอปานใดเนาะ
แม่
<laughs> เด็กน้อยสามคนนี่ก็ <laughs> เออ ยิ้มพี่น้องไปบ่ไปบ่ ไปบ่ไปหาไอ้แต่ไปบ่ ไปพี่น้องเอ้ย น้องมิก <laughs> ไปบ่ ไปบ่ <laughs> อ้าวบักหุ่งแล้วก็ลกแท้
ปิดไปให้เขาเช่าหามา
อืม
ปิดไปเฮือนดี
โดยเป็นหวัดเป็นไอเนาะ
แม่
ลมเข้าเลย พี่น้องไปก็เป็นทุกคนช่วงนี้ มีแต่ คนเป็นไข้เป็นหวัดช่วงนี้
แม่ เป็นไข้ หลาย
อืม ตอนแลงนี่เด้ซะเอาหยังให้ลูกกินบัดนี้
ยังว่าตัว
ยังบ่มีหยังอยู่ <laughs> เออ
ยัง
มีแต่ซื้อพวกไข่พวกหยังนั้นเนาะมาไว้เนาะ
แม่น
พอได้ให้เด็กน้อยกิน กินบ่เบื่อเด้พี่น้องไข่นี่ก็ ฮะ ฮะ กินหลายเด้อเนี่ยขี้มูกจะย่อยละ <laughs> ขี้มูกย่อย ไข้มายากเด้ เลี้ยงง่ายอยู่เนาะใครแต่เพิ่นบ่ค่อยแอ่วปานใด
แม่น
อืมกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้ให้ติ
บ่บ่ได้หา
โอ้ สำบายอยู่ซะ
แม่น สบายอยู่ ใครแต่บ่โชว์ปานใดบ่แอบนะ
โดย ไปไสบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยส่ำนี้นะ
บ่ได้เลย
ยังสิไปเฮ็ดหยังก็ยังบ่ได้ดอก แต่ทางน้องแต่ก็อยากเอาเมืออยู่หั้กเพิ่นบัดบ่เมือบัดผู้น้อยน่ะบ่เมือนำ
บ่เมื่ออยู่ ตะกี้หันเมื่อตะกี้ไปอยู่นำเนาะเอื้อยพุ่นแหละ
อืม
ไปเผาสวนเขาไปนำ
อื ม คำว่าคืออ่าเมือนำเอื้อยยังว่าอ้ายก็ยังว่าพอสิได้ไปเวียกไปหยังได้อยู่เนาะ
แม่น
ไปหาเฮ็ดเวียกหาอยู่ได้กินแหละก็ว่าง่ายๆก็
แม่น
หาอยู่หากินก็ยังสิได้อยู่เดะอันนี้ เพิ่นบ่เมือนำเอื้อยบัดผู้นี้
เมื่อก็เอานอนนำก็บ่นอนว่ะ
อืม
เมื่อมื้อหนึ่งบ่มื้อน่ะ มืดแล้วได้มาส่ง มันบ่อยู่มันไห้
อืมบ่อยู่เนาะ
แม่น
คำคือยังว่า เมื่อยังว่าอ้ายไปหั้นไปนี่ก็สำบายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็
แม่น
หาอยู่หากิน อยู่แต่สองอยู่สองคนน่ะเนาะก็สิสำบายขึ้นหน่อยหนึ่ง
แม่น
อันนี้ปะ <laughs> ปะก็ยังปะบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยนี่
ไปบ่ได้
ยังยากอยู่เนาะอืม ยังพอดีแบบ ยังบ่จักหยัง
แม่น
ยังบ่จักความ กินหลายเด้อเพิ่น <laughs> เออรู้จักปั่นตัวนี้เนาะ เออ นั่น เว้าแล้วตั่วหาสิเว้ากี้นี่ ว่าจะกินหลาย ขี้มูกกึกๆอยู่ <laughs> ตายหมอนี่ อ่านมให้เพิ่นกินเปลืองบ่
ครับ มีตามลางมื้อก็ เบิดอยู่มื้อละสองขวดอันนี้ละมื้อ
อ๋อมื้อหนึ่งนี่เบิดสองกล่อง
แม่น
ก็ถือว่าบ่เปลืองปานใดเนาะ
แม่น
สองกล่องนี่
กลางเว็นละเบิดสองกลางคืนละบ่เบิด
กลางคืน
แม่น
ถือว่าบ่เปลืองปานใด โอ้เสื้อผ้า แล้วคือได้เสื้อผ้างามแท้อันนี้ <laughs> เออพี่น้อง <laughs> เสื้อผ้าเพิ่นก็งามอยู่ตัวนี้
เสื้อเรื่องเช้าบุญบ่เอามาให้
อืมบ่
อืม
อ่า อ่า มีแต่ไอแล้วกินก็ ดอดมเข้าซ้ำ
อืม
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้
โอ้ย
ไปใช้ก็บ่ได้ค่า
ว่าช่วงนี้ยังว่า ถ้ามีผู้เอาผู้น้อยนี่
แม่นพอได้ไปอยู่เกี่ยวข้าวมันเขามาเอาอยู่
อ่า ยังพอได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ได้ได้อยู่ได้มื้อละหกสิบเจ็ดสิบพันเนาะมื้อหนึ่งก็
ไปบ่ได้ แม่ ไปบ่ได้ค่า
พอได้ถูๆไถๆอยู่เดะ อันนี้ก็ ยากนำผู้น้อยนี่
ยาก
อ่า ก็มีอยู่ผู้เอาเนาะแต่เพิ่นบ่ไปนำคือผู้เอื้อยก็
ไปใช้ แม่นบ่อยู่นำ
แม่นคือเนาะอันผู้เอื้อย น้องแต่น่ะเพิ่นก็ อยากมาเอาอยู่แต่น้องบ่มานำ
แม่น
น้องบ่เมือนำ
เพิ่นบ่เมือนำ
อืม
ไปไสก็บ่ได้
แม่นมันก็สิเบาภาระเจ้าไปนำ
อืม
ไปหาอยู่หากินหา หาเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินก็ได้
แม่น
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวพอได้อยู่
บ่ได้อยู่ไปบ่ได้
มื้อละห้าหกสิบพันน่ะได้อยู่ดอก
ค่า ค่าผู้น้อยเด้
อืม
เจ้ามันสิ
ค่ายากนำผู้น้อยนี่บัดนี้
แม่น เวลาเงินมาบัดได้ซื้อไก่เมี่ยนซื้อไก่เลี้ยง
<laughs> ซื้อไก่บัดนี้
เพราะอะไรมัน
เอออันนี้ยำๆอยู่นี่ไก่เจ้าบ่นี่นะ
แม่นซื้อมาเมี่ยนเว้ลามันอัน
โอ พอได้แบบ
มาพอได้
ยาม อ่า เดือดร้อนเนาะยามจำเป็นยามแบบว่าช็อตนะพี่น้อง
แม่น แม่น แม่น
พอได้แบบว่า แก้ขัดอยู่เดะเป็ดไก่นี่ก็พอได้จับอยู่
แม่น
พอได้ถูไถได้อยู่ไก่ก็ไก่เราก็หลายอยู่เนาะพู้จะซื้อบ่นี่คืออัน
ซื้อนำเขาแถวในบ้านนี่
หาสิหาสิซื้อนี่บ่หรือว่าแต่เฮิงน่ะ
ซื้อบ่ทันถึงปานใด
อ๋อ
ซื้อวางออกมาแต่ดงนำเขาแต่นั่นน่ะ
โอ้ซื้อตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละหกสิบ
ตัวหนึ่งหกสิบ
แม่น
เอ้า อันตัวแม่อันอันนั้นบ่
แม่นแม่ดำนี่น่ะ
หกสิบบ่นั่นน่ะ
ตัวแม่ก็แม่แม่นหกสิบ
อ๋อ ว่าอยู่ไก่คือหลายแท้ล่ะ <laughs> มาแต่กี้คือบ่เห็นไก่มาแต่กี้ บัดมาเทื่อนี้บัดเห็นไก่
อืมตัวนั้นไก่ แต่ตัวนั้นไก่ผู้ไก่เพิ่น
อ๋อ
มาปลาไว้นำ
นะเลี้ยง อ่าเข้าหน้าหนาวอีกเนาะ
อืม
หากมันเข้าหน้าหนาวเลย หน้านี้ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะช่วงเดือนสามพู้นเนาะ
อืม แม่นช่วงเดือนสามพู้นแหละ
เดือนสามพู้นที่ไก่มันมันอยากตาย
แม่น
ช่วงนี้บ่เป็นหยังดอก โอ้งามเลยไก่ เนาะ กำลังงามๆเลยนะ อ้าโห ซื้อไก่ไว้
อืม
<laughs> พอได้ขายยามอันเดือดร้อนจำเป็น
โดย
ได้อยู่
ตายแบบเวลามันขมังมา
อืม
เอาไปจับเอาน้ำ
ได้อยู่ได้อยู่ บอกว่าบ่ให้กินหลายเพิ่นบ่แฮ่งกินหลาย <laughs> เอ้ยขี้มูกย้อยน่ะเห็นบ่น่ะ ขี้มูกย้อยสะๆอยู่ เพิ่น เป็นหวัดเป็นไข้มายากเลย โอ้โหงามเนาะไก่เราบ่พี่น้องเอ้ย งามงาม กำลังแบบ ไก่เป็นสาว
อืม
ยังบ่ได้ไข่จักเทื่อซ้ำนะไก่นี่เบิ่ง
ยัง
ไก่หัวสาว ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็ ยังบ่ได้สาบเนาะ ยังบ่ได้เสร็จสมบูรณ์ <laughs> อ่ะสำนั้นเด้อสะอ้ายเด้อบัดนี้เฮาเมื่อป้าได้บัดนี้เนาะอ่าเข้ามาเยี่ยมมายามซื้อนมมาให้ทางน้องเพิ่นนี่แหละเนาะอ่าเห็นว่าอยู่กับลูกสามคน
โดยโดย โดย โดย โดย
<laughs> อ่าก็สู้ๆเนาะ
โดย
โดยอ่ะมื้อหน้ามื้อหลังเด้อเฮาสิเข้ามาเยี่ยมมายามเมืองใหม่เนาะ
โดย
อ่ามื้อนี้เฮาขอตัวกลับแล้วอ่าเดี๋ยวสิมาเล่นนำใหม่เพราะมื้อนี้ก็บ่พ้อทางน้องติ๊กเพิ่นเนาะอ่ะสบายดีก็ได้เด้อกลับก่อนแล้วโดยโดยสบายดีด้าบ๊ายบาย
เอ๊ะ บายดีเนาะ
<laughs> บ๊ายบายเด้อโดยโอ้เป็นตัวนี่เนาะ
บาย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 
<laughs> เออบ๊ายบายเป็นบ่บ๊ายบายดูบ๊ายบาย
บายบาย
<laughs> กลับแล้วมื้อหน้าสิมาเด่นใหม่เด้อ <laughs> กินได้ขนมนะเป็นหวัดอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาเยี่ยมมายามทางอ้ายจอยพ่อน้องกระแตเนาะพี่น้องมื้อนี้ตอนอ่าก็ได้ตอนตอนนั้นก็ได้แวะไปหาทางน้องกระแตเพิ่นแล้วอันนี้แวะมาหาทางผู้เป็นพ่อเพิ่นเนาะเลี้ยงลูกสามคนพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นสามคนผู้เดียวเราก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้ตอนนี้ <laughs> ค่าผู้น้อยนี่เนาะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ไปบ่ได้ช่วงนี้แบบช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ไล่อยู่พี่น้องเอ้ยถ้าบ่ยากผู้น้อยนี่เนาะบัดน้องแต่เพิ่นก็อยากเอาเมืออยู่แต่ว่าทางผู้น้อยนี่บ่อยากเมือบ่เมือเอานอนนำก็ให้อะนะไปโอเคพ่อแม่พี่น้องก็ทางครอบครัวอ้ายจอยน้องกระแตเพิ่นตอนนี้ก็ถือว่าเจออุปสรรคอีกเด้พี่น้องเอ้ยก็น่าสงสารเนาะการเลี้ยงลูกคนเดียวก็ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องอยากอ่าช่วยเหลืออ้ายจอยจั่งใดก็ติดต่อสอบถามบ่ยาวเข้ามาได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะทางเพจทาง ไลน์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็จั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะที่ติดตามนะครับชมคลิปของบ่ยาวตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอให้พรให้ใส่ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเย็นเป็นสุขสุขกายและสุขใจตลอดชีวิตด้วยสาธุสำหรับในมื้อนี้จั่งใดก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่ยาวขอโตขออำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วบ่ยาวขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนสบายดี